ไฮดมเข้าแล้วเนี่ย เต็มเลย อืม
ปวดหัว
มา
มันต้องเกี่ยวออกจากอันที่มันสุก
เตานี้ดีมากเลยสิมพัดนะ
แต่เขาไม่เข้าเราละ
หรอ
อืม ตอนนี้ปูขอใช่ไหม ยังไม่ให้
ถูกยัง
ถูกแล้วค่ะ
พี่พีได้พาโลละไม้ไหมที่โรงพยาบาลที่หนูถาม
ได้ครับ ที่เอามาฝากวันวันอังคารใช่ไหมอร่อยมาก แล้วก็ได้ชุดมาด้วยขอบคุณนะครับที่เป็นของขวัญนะ
ยาดมเลิศใช่ไหม กลิ่นแบบนี้คือสไตล์แก้มบุ๋มสุดๆยาดมกลิ่นประมาณนั้นตอบโจทย์ เขาไม่ชอบดมกลิ่นเหมือนยาหม่อง แล้วแต่แต่แล้วแต่ชอบแล้วแต่คนชอบนะหนูต้องบอกก่อนเนาะเพราะบางคนก็จะชอบกลิ่นแบบพิมเสนเยอะๆยาดมเยอะๆแบบยาหม่องอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจะชอบเป็นแบบ
ใช่ แก่ ไม่กลิ่นแก่มาก
เน้นให้มันเป็นกลิ่นสมุนไพรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป๊กหนูเลย มันดัดแปลงมาจากแบบ ยาดมเพื่อนบ้านมาอีกทีนึง มันดมแล้วมันสบายมันปลอดโปร่งรูจมูกอ่ะ วันนี้มันไปกี่พัน
คุณบุ๋มเอามาแจกทุกคนในบ้านนะว้าวไม่อันนั้นนะ
เนาะ
ที่ที่ผมสั่งมานะอืม
เนาะ เลิศมาก อืม ตอนนี้ไปกี่อันแล้วอะ
สองหมื่นกว่าครับ
อืม
แล้วเรามีหรอ
เรามีมาเพิ่มวันนี้สองหมื่นเจ็ดตอนนี้เราจะห้าหมื่น น่าจะอยู่ถึงสิ้นเดือน
อืมสุกแล้ว
แล้วก็เรามีแบบ story เรื่องราวเดี๋ยวส่งให้บุ๋มดู
ไม่เอา เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ นี่ค่ะ
แล้ว story มันอย่างไหน
story มาจากเรื่องจริงค่ะที่ถูกเกลามาเป็น คำพูด ดีป่ะ
อันนี้สุกแล้วค่ะ อืมไม่ชอบมันแห้งใช่ไหม
ยิ่งอ่านยิ่งปวดหัว ขอให้ พี่จุ๋มฝัน อุ๊ย
อืม
เดี๋ยวให้ตัวอยู่อย่าเล่าตอนเนาะอย่าเล่าตอนกินอาหาร จุ๋มฝันถึงหนูอีกแล้วพี่พีท
แล้วไม่ถึงไง
ว่าได้กี่คนรอบนี้ครับ
เห็นเด็กผู้ชายอ่ะ
อืม
เมื่อคืนเนี้ย
คำถามแรกที่ผมไปเจอหมอผมถามเขาว่าคุณหมอครับทำยังไงถึงจะได้ลูกชาย
ทำยังไง
เอาเหรอแล้วไม่
แล้วหมอก็หมอก็เขียนช่วงวันก่อนไข่ตกห้าวัน กับวันหลังไข่ตกสองวันคือมันจะมีจุดที่ไข่ตกระยะเวลามันคือเจ็ดวันเขาบอกว่าถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะ
แล้วก็ลุ้นสิว่าผมจะมี
ให้ ให้แบบให้ทำภารกิจช่วงวันที่แบบห้าหกเจ็ดเขาบอกเพราะอะไรเพราะว่าพอไข่มันตกลงมา
อืม
ตัวหมายถึงว่าตัวสเปิร์มของผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายใช่ไหมคะ
จะว่ายได้สั้นกว่าของผู้หญิงก็เลยคือเอามาใกล้ๆก็จะมีสิทธิ์ได้ลูกชายเป็นความเชื่อนะครับ
อืม
ไปนับวันนะ
แล้วพี่น่ะลืมไปแล้วว่าตัวเองฝัน
อืม
แล้วก็นอนอยู่ในรถตอนตอนจะมาถึงใกล้ถึงบ้านแล้วนอนนอนหลับตาแล้วนึกขึ้นได้ฮึคุณบุ๋ม
แล้วลูกเด็กเนี่ยผู้ชายฝันคือยังไงไม่เข้าใจ
ฝันเห็นเด็กผู้ชายที่เหมือนคุณบุ๋มเลี้ยงเด็กผู้ชายอยู่นะนึกออกไหม
ใช่เหรอ
ป้อนข้าวสักอย่างนี่แหละไม่รู้รู้แต่ว่าแค่แบบเหมือนแบบว่า
จริงเหรอครับ
เราเลี้ยงเด็กผู้ชายกันน่ะ
เขาบอกจริงๆทฤษฎีนี้หมอเล่าให้ฟังครับน่าจะจริงนะ
แล้วแบบลืมไปแล้วว่าตัวเองฝัน
คือพี่เดีย ใช่ไหม
เป็ด เป็ดอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ปะไม่พี่เดียปะเปลี่ยนชื่อปะ
เออ
เข้าก่อนฝันเห็นพระใช่อ๋อคือพี่เดียพี่พีท
อ๋อ
พี่เดียเปลี่ยนชื่อ ตอนแรกเป็น นี่เปลี่ยนชื่อ
ไปไหมครับพี่เดียพรุ่งนี้
มีสองสามแล้วพอแล้วถ้าพี่พีทมีลูกผู้หญิงสองคนทำไง ก็ต้องมีอีกคนหนึ่งเป็นสามคน
ก็
แล้วทำไม่ได้อีกอ่ะ
สี่คนทำไรห้าคน แล้วก็มีให้ครบโหลหนึ่ง
สะพอใจยังใช่ไหม พอใจผมยัง
วิ่ง วิ่งเต็มบ้านเลยเดินออกจากห้องนู้นก็เจอห้องนี้ก็เจอ คือสามคนแรกถูกเลี้ยงด้วยด้วยความเอ็นดูแล้วอีก
แล้วที่เหลือ
ที่เหลืออีกเก้าคนก็ปล่อยแบบ
ภาระอย่างเงี้ยเหรอ
วิ่งวิ่งไปแบบอยากวิ่งเล่นที่ไหนก็วิ่ง
คือเด็กเก้าคนคือซวยแล้ว
หนูรู้ไหมว่าการที่เราจะมีลูกครบสิบสองคนอ่ะมันต้อง
สะใจป่ะ
ก็มี
มันต้องมีปีเว้นปีถูกปะ
แล้วหนูต้องอยู่
คือเพราะเพราะว่ามีปีแล้วท้องไง ปีเว้นปีบุ๋มจะมีครบสิบสองคนน่ะ
อืม
บุ๋มต้องอายุหกสิบสี่อ่ะ
หนูมีไม่ได้ พี่
มีครบสิบสองคนตอนอายุหกสิบสี่พอดี
คนเรามันผ่าคลอดได้ไม่กี่ครั้งเนอะ
ฮะ ไม่ต้องผ่าคลอดแล้วคลอดธรรมชาติไง หัวปีท้ายปีอะ ถ้าหัวปีท้ายปีอะอย่างน้อยๆหนูก็ต้อง ห้าสิบนะหรือจะมีครบอะ
ปาติ แค่นึกก็สนุกอ่ะเขาบอก
แล้วถ้าทุกคนไม่ช่วยเลี้ยงนะในไลฟ์อะ คอยดูนะ ถ้าเป็นสิบสองคน
ทำไมจะเอาไปปล่อยวัดเหรอ จะให้หลวงตาเหรอ
<laughs>
ฝากไว้เป็นเด็กวัด
อุ้ยอุ้ยทำให้ทำให้
เอ๊ะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนร้อน
อุ้ยร้อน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 
เอ๊ะนี่เร็ว
พี่จะยกไปให้หลวงตาใช่ไหม
ผมเอาผักเอาผักใส่ลงไปอีกหน่อยจิ
จะเข้าบ้านเขา
โอเค
เติมน้ำอีกไหมคะ
เอาน้ำอีกไหมหนู
หนูไม่เอาแล้วหนูไม่อยากกินแล้ว
งั้นให้มันติดๆไปเนาะ
อ๋องั้นเอาอีกหน่อยอีกหน่อยก็ได้ครับ
น้องจะได้ไม่แห้ง
ผมกินน้อยจังเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะโตอะคะ
เออ บอกตัวเองไหม หนูกินขนมมาเยอะมากบนรถเหมือนไปเดินเที่ยวไปต่างจังหวัดมา
ใช่หรอกินอะไรไป จะมาถึงบ่นหิวเลยนะ
เลี้ยงให้หรือใช่หรอ
อะไรนะ
ดีมากไฟหยก แบวปะเรียก อยู่ดีก็ชอบหยกไปอะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ยตกใจ
ไปวางต้องห้ามมั้งนะ
ไม่อยู่ดีก็ชอบหยก
ไปจีนมาไง
โนไปจริงก็ไม่ได้ซื้อหยกที่จีนมา อันนี้หิน อันนี้หยก
ป่า
รู้สึกชอบกลับมาใส่หินอีกแล้ว น้องหยกต้องมา ชอบเลี้ยงเด็ก นอกจากคนที่ชอบเลี้ยงเด็กอ่ะ หนูอยู่กับเด็กครึ่งวันหนูก็ป่วยแล้วอ่ะ จริงๆหนูป่วยทุกทีเลยเวลาเลี้ยงเด็กอ่ะ
มันมีอีกชุดหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
เทหมดแล้วค่ะ
หรอ มันไม่เหลือเท่าไหร่เลยเนาะ
<laughs> ใส่รวมหมดเลย เหลือแค่ข้าวอันนี้เราข้าวผัดสองกล่อง
แล้วจุ๋มกินอะไรอ่ะ
พี่ไม่หิวเพราะพี่เพราะพี่กินอันนี้ไปเยอะแล้วไง
ตอนแรกเก็บสั่งมาสองชุดฮะ
เพราะจุ๋มก็กินไปเยอะเหมือนบุ๋ม
ใช่กินไส้กรอกมาเยอะแล้ว
เอาหรอ
บุ๋มก็กินขนมปังไปชิ้นหนึ่ง
น่าจะอิ่มแล้วกันพี่
อิ่มไหมคะ
ปิ้งปิ้งเลยปิ้งของตัวเองเลยเพราะว่า
เราไว้
จะบอกผมมาสั่งมาสองชุดไง จริงเหรอแปลว่ามันให้น้อยลงมากเลยเนาะ
เอาไว้กินอีกพรุ่งนี้คุณพีท เอาผัดใส่กระหล่ำเรายังมีถุงหนึ่ง
เดี๋ยวให้ออก ให้ไปรายการให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยออก
ผัดใส่กระหล่ำ
ค่อยเอาออก
อืม
แล้วผัดกรอบๆใช่ไหมแล้วก็เอากระหล่ำมาผัดใส่
เอาเอาเอาเหลือเอาปลาสองชิ้นครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะได้ไม่เละพรุ่งนี้
เวิร์กพอยต์ค่ะ
ปลาก็ไม่ค่อยนี่
ถูกหวยเลขหอยมุก คนถูกเยอะนะ
แซลมอนที่โลตัสของกู
ฮะพี่จุ๋ม คนถูกเลขหอยมุกเยอะนะ
พี่ยังไม่เห็นเลยวันนั้นนะ เลขหอยมุก
ที่หนูบอกไง
อันนี้มันแล้วแต่คนเห็นแล้วล่ะว่าเห็นเป็นเลขอะไรบนเปลือก
ไม่รู้ ใช่ไหมคะ
ผมถูกปะ
ฮึ
ปูเจนถูกปะ
แฝดชายหญิงหญิงตัวน้อยพีตัวน้อยค่ะ อะไรนะ
ไข่ต้มเหรอครับกินไปแล้ววันนี้สองฟอง ไม่ใช่พี่จุ๋มพี่จุ๋มให้ไข่มา
ผมก็กินไปแล้ว
ฟองหนึ่ง
หนูก็กิน อร่อยไหม
อร่อย
แต่มันเค็มไปหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวรอบหน้าจะทำแต่อันนี้เห็ดเข็ม
เดี๋ยวแก้ใหม่
แต่แต่นี่อร่อยมากต้มบวชชีอะผมนึก
ทองเอา
จริง
ว่ามันทำยาก
แล้วหมดแล้ว
<laughs> แล้วกล้วยอะไรรู้ไหมกล้วยพวกเรามาไหว้
แล้วเออใช่กล้วยคือไหว้เทพมา
ก็มันจะได้ดีไง
เฮงเวอร์
อ๋อเฮงเวอร์
แล้วกล้วยในนั้นก็เป็นกล้วยแฝด
ในนั้นมีกล้วยแฝดอยู่ด้วย
เออ
ไปซื้อกับตัวตลกอ่ะ
มีกล้วยงานแต่งเราอะออกออกลูกแล้วอะเขาบอกว่ากินแล้วจะได้ลูกนะเอาไหม
ใคร
กล้วยในงานแต่งเราอะที่เราถืออะอยู่ที่หลังบ้านเนี่ยแม่ปลูกไว้
ที่ไหนอ่ะ ไม่รู้เหรอ
น่าจะมีลูกแล้วอะ ในงานแต่งอะ
นึกออกต้นกล้วย
ใช่เหรอใช่ไหมต้องกินใช่ไหมครับ
ไปตัดมาเลย <laughs> พี่เทียบอก
ต้องรอมันแก่ถ้าแก่ก็ตัดได้
พี่ดาบอกเอามากินหลายๆลูกค่ะ
แล้วก็มาบ่ม
อยู่ตรงไหนของบ้าน
ด้านหลังอะ ตรงบ้านคอฟฟี่
หลังไหน อ๋อ มีไม่มีมันอยู่ที่พี่พีทแล้วแหละ
โอ้โหบุ๋ม
อะไรพีท
คิดเลย คือถ้า
มันมันพี่หนูไม่ได้หนูไปหาหมอหนูมีไข่อยู่สองฟองคุณแม่อยู่ที่พีทแล้วแหละ
ตอนไปตรวจอะครับ
โอ้ยอะไรอย่างนี้
เขาไปตรวจความแข็งแรงอะปกติเกมมันคือแบบถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจคือแบบห้าสิบแต้ม
เกณฑ์เราไม่ได้นับแต่ตอนนี้หนูมีไข่สุกเต็มที่อยู่สองฟอง
หมอบอกว่าทำไมออกมาอย่างนี้แบบแข็งแรงมากเลยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแล้วค่อยมาพูดสิบแล้วค่อยมาพูด
ร้อยไม่มีใครได้แปดสิบเจ็ดก็หายากแล้วแปดสิบ
เก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าค่อยมาพูด
แปด แปดสิบเจ็ดคือว่ายทวนน้ำได้อะ
เอาหมูไหมคุณบุ๋ม พอยัง
คือถ้าอยู่ในน้ำคือว่ายไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
คลองแสนแสบก็พอ คลองหน้าบ้านยังไม่พ้นเลยด้วยซ้ำ เพี้ยน
ฮะ
เพี้ยน
หม้อนี่ดีนะมันไม่ติดนะ
อุ๊ยตาย ละอุเวอร์
มันดีตรงที่มันไม่ติดแล้วมันไม่เกิดให้หม้อมันไหม้
ราคาคุยเปล่าเขาบอก
โห
หมอหมอจะมากล้าบอกได้ไงว่าคุณพีคะไม่ได้เลยค่ะอย่างเงี้ย
คือ ไม่จริงไม่จริงมันมา
หมอเขาโรงพยาบาลเขากล้าบอกพีทหรอก
ทุกคน คือ ถ้ามันไม่ได้แบบผิดจารีตประเพณีอะเราไลฟ์แล้วจะได้เห็นว่าเหมือนแบบเรื่องจริง
โทษนะให้ดูอะไร
อยู่การว่ายทวนน้ำ
เหนื่อย
เอาหมูอีกไหมคะ นี่พอแล้ว
พี่เดีย
ไม่ไหวแล้ว
บอกพี่พีทหน่อย
พี่เดียครับ
หนูจะไปฟ้องแม่แจ๋วฟ้องฝั่งตรงข้ามบ้านเดี๋ยวนี้แหละ
แม่เขียนว่าอยากให้ได้หลาน แม่เขียนว่าไง คำอวยพรวันเกิดปีนี้ แม่เขียนว่า
ไลฟ์สดเลย
จะดีเหรอครับ ช่องปลิวได้เลยนะ แม่เขียนอย่างนี้ปีนี้ ไหนบูมานสิ
พีทอ่านสิ ระวังโดนร้อน
เขาบอกว่า ร่ำรวยความรักความสุขสุขภาพแข็งแรงมีลูกชายลูกสาว อภิชาตบุตร แล้วก็ครบรอบสามสิบแปดปีลูกชายของแม่ค่ะ บุ๋มดูแลลูกชายแม่ดีๆนะคะ
เขาไม่ได้เขียน
เขาเขียนอยู่
แม่ไม่ได้เขียนว่าบุ๋มดูแลลูกชายแม่บอกว่าลูกชายของแม่
ให้บุ๋มดูแล
แม่ไม่ได้เขียน
นี่ไง
ไม่มี ได้ยาดมมาฉ่อมมากมันค่ะ มโนนึกจริงพี่เดียพีทมโนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พอละ พอจริง กินไม่ลง
แล้วกินพรุ่งนี้ต่อ เพราะตอนเช้าไม่น่าจะมีอะไรกิน
จริงค่ะ
จริงๆครับ
เขายังกิน
ใช่เหรอหอยนางรมเหรอ
พี่ไม่กินค่ะ
เอาไว้ย่างหรือไม่ก็ ทอดกับไอ้นี่เนาะคุณพีท
ใช่
ผัดให้มันกรอบๆเกรียมเนาะ
ไอ เรามีน้ำจิ้มอีกไหมครับ
มีค่ะเอาไหมคะ
นิดเอานิดเดียวครับ
ใส่กระหล่ำกระหล่ำเดือนหนึ่งถุง
ถ้าก็ ก็เหมยแล้ว ใช่เหรอ กิน บาร์บีคอนครับอร่อยมากแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผัก
กินของหวาน
นี่กี่โมงเนี่ย
พี่บุ๋มทำเล็บร้านไหน
สามทุ่มแล้วเหรอ
ขอดูเตาหน่อย สามทุ่มแล้วเหรอ ใช่
อะไรยังไม่ทันทำอะไรเลย นอนอีกแล้ว
<laughs> อะไรนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอีกแล้ว
เอ้าเหรอ
อืม สระผมอีกแล้วเพิ่งแต่งหน้าเอง หน่อย
ง่อยเหรอ
พาเป็ดไปดูบ้านใหม่มา
เป็ดพยายามจะ
พอเป็ดเข้าไปอยู่ในนั้นอะดูเดินตามหาแมวยากเนาะ
เขาไปหลบ
ใช่แล้วเป็ดพยายามจะเดินอย่างเดียวเลยนะ
เพลินเลยทีเนี้ย
จะเดินแล้ว
เขาจะสำรวจบ้านแล้วอะ
หาคุณบุ๋ม
ฮะ
เขาหาที่หลบสบายเลยตอนเนี้ย
จริงๆ
หาไม่เจอแน่ถ้าไม่มีที่มีของ
เนาะ ไอหยุ่มอะ
อยู่ต้องอยู่ในห้องแมวแล้วล่ะ
ไม่มีวันได้เจอกันแล้วแหละ
เพราะว่าน่าจะน่าจะโซนถ้ามันไม่ทำหมันต้องดูตอนทำหมัน
ใช่ไหม
ถ้ามันตอนทำหมันมันนิ่งมันอาจจะดีขึ้นเปล่า ตอนนี้มันเป็นเด็กอยู่เลย เป็ดแก่แล้วอ่ะ
แต่มัน คุณว่าเป็ดแก่ไม่ได้นะคะ
ทุกคนกินก่อนแป๊บนึง
หนูไม่มีเอจี้เลยอะหน่อย
ทำไมอ่ะปวดคอใช่ไหม
อืม ไรไม่สนุกเลยอะ
เกี่ยวอะไรกัน
มันแบบมันไม่มีเอจี้ไง
ทุกคนสนุกแล้ว
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้างคะ
หนูมีแต่ความสุขใช่ไหมคะ ไหนบอกพี่มาสิ
ก็ชิลดีนะ ก็ดี มีคนรักแบบเปิดเผย
ไหนลองบอกพี่มาสิว่า
แบบ
หัวใจของน้อง
ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย นึกออกไหม
หัวใจของน้องมีแต่พี่ใช่ไหมคะ
อืม
แอบไปคุยกับใครมา น้องคะ
กินแค่เดียวพอ โอ้ยเมื่อย
แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ
เมื่อยเบยอยู่หรือเปล่า อยู่ได้กินอยู่หรือเปล่า โอ้โห
มีไอติมนะ มีไอติมนะ
ไม่อยากกินแล้วกินไม่ลงอ่ะ เมื่อยเมื่อย ปิดทุกกิจกรรม
ไม่ work แล้ว ถึงสู้มาที่ไม่คนเดียว
โอ้ย
หน้าตาเป็นไง จะไปตั้งที่โรงพยาบาล ไอ้ยะ
อุตตะ โอ้ my god หา
หา ไปบุ๋มไปนอนตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
พี่พี่จะเอาบุ๋มไปตั้งที่โรงพยาบาลด้วยอ่ะ
แล้วพี่
แล้วแบบพี่เพิ่งเห็นว่ามันเลโก้เหรอเนี่ย
แล้วยังไงต่ออ่ะ
เนี่ยประกอบไง มา ทุกคนครับ มาเรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้แปรบุ๋มไปนอนตรงนู้น หวัดดีนะ
เหลือจะเชื่อเลย ท่านผู้ชาย
โอ้ย มาบุ๋มมานอนเร็ว
บังคับให้นอนด้วย
เพิ่งไปวิ่งมา นี่คืออะไรจะระบายสีเหรอคะ
ตอนแรกว่าก็จะเป็นหัวศิลปะสักพักนึงปวดคอไม่ไหวนอนดีกว่า
หรือเครียดตอนหยิบ
คอปวดมาก
ปวดหัวตอนหยิบอีอีสมุดศิลปะมา
เจ็บปุ๊บเวียนหัวเลย เหมือนไมเกรนจริงแปลกๆอาการแปลกๆ
ฮ่า อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แบบกล้ามเนื้อคอปวดเลยอะตุบตับ ก็เลยแบบเอ๊ะพี่เอ๊ะยังไงนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ โอ้
ปาไม่อยู่ปาไปอุบล ถ้าปาอยู่นะไอตัวเนี้ยหรอไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเสร็จ
เราไม่ได้ไปกินข้าวเหรอ
ใครไปกินครับปาไปกลับมาวันพรุ่งนี้
ไปวันเดียวนะ
ไม่ไปตั้งแต่วันพฤหัสแล้วล่ะ ทุกคน อยู่ด้วยกันไหม
อ๋อนี่ดีแฮะ กระเด็นน้อยสุดละ
สิ่งที่เรากำลังทำคือ เรากำลังจะต่อ แก้มบุ๋มนะครับ บุ๋มเถิบไปหน่อยจี หนูเถิบไปหน่อย โอ้ย
โอ๊ย
อุ้ยโทษค่ะ <laughs> อ๋อ อันนี้มันเป็น part ทีหลังกะ <laughs> ทำไมนะ ให้ทุกคนดูตาหนูเร็วตาหนูเป็นอะไรอ่ะ
ตาเป็นสระอี
เขากำลังอินเทนเหรอ
ตาสระอี พีท
อ๋อ
คุณเคาะ